ได้ป่ะ
โอเค ยืนซ้อนเลยค่ะ จะได้อยู่ในมุมกล้อง ขออนุญาตเช็คไมค์เช็คเสียงหน่อยค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3 4 5 ฮัลโหล
ไม่ตีนะคะ ไม่ตีนะคะโอเคค่ะ
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ
โอเค โอเคโอเค
ได้ยินนะครับ
โอเค พร้อมนะคะ
เจมส์ฟรีกับเบกกี้
ขอยืนด้วย
เดี๋ยวก็จะได้พูดด้วย
ยืนข้างท่านก็ได้
ทางนี้คน
สองฝั่งฝั่งละคน
เดี๋ยวจะได้พูดด้วย
พร้อมยัง โอเค โอเค
นะ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแป๊บนะครับ1 2 3 ไหม เสร็จยังคะ ได้ไหม อันไหนอันไหนอันไหน
อนุญาตนะครับ ขออนุญาตจับลูก ได้ครับ ได้แล้วครับ
ได้ไหม
โอเคไม่ตกลูก
แสงได้ไหมอะพอไหวไหมไม่ได้ ตั้งแสงไม่ได้เลยอ่ะ
โอเค
แต่ถ้า ท่านรองคะพูดถึงจุดประสงค์ของงานครั้งนี้และความคาดหวังของงานนะ
ครับก็งานนี้เราเป็นงานที่ส่งเสริมให้คนตัวเล็กๆได้เติบโตขึ้นนะครับคนตัวเล็กๆของเราอยู่ในชนบทมากมายทั้ง76จังหวัดนะครับโดยเฉพาะยิ่งชาวบ้านขณะนี้เขาต่อสู้กับวิกฤตทางเศรษฐกิจซึ่งกระทบกับการดำรงชีวิตของเขาเพราะนั้นเขาได้ใช้เวลาว่างเท่าที่เขามีอยู่ได้ใช้ฝีมือได้ใช้สติปัญญาได้ใช้วัฒนธรรมดั้งเดิมที่เขามีนะครับมาสร้างสินค้าขึ้นจากที่เขามีอยู่นะวัตถุที่เขามีอยู่ในชุมชนนะครับตรงนี้ได้เริ่มสร้างขึ้นมาแล้วเราก็สนับสนุนตรงนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนขาดที่สุดก็คือความสามารถในการตลาดความสามารถในการเอาสินค้าไปเติบโตในที่ต่างๆนะครับถ้าเราทำอันนี้ได้สำเร็จพี่น้องประชาชนจะมีชีวิตที่อยู่ดีกินดีอยู่กับครอบครัวเขาแล้วเราได้ใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่ในแง่ของกระทรวงพาณิชย์ก็มีอุปกรณ์มีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นเครื่องมือในการนำส่งเราได้พึ่งพาน้องๆนะครับที่มีจิตใจอยากจะช่วยเหลือสังคมเนี่ยมาทำนะครับครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้ง อีกครั้งหนึ่งที่ให้พี่น้องในชุมชนได้มีโอกาสมาเรียนรู้และมาพบกับคนรุ่นใหม่ๆเพื่อจะได้ปรับสินค้าปรับอะไรต่างๆเขาให้มีความทันสมัยมากขึ้นนะครับก็คิดว่าเป็นโอกาสดีก็หวังว่าเราจะต่อยอดนะครับสินค้าชุมชนในทุกๆระดับให้ปรับตัวขึ้นและก็สามารถไปสู่ตลาดโลกให้ได้ครับ
เห็นว่ามีการคาดการณ์จำนวนคนที่ร่วมงานและเม็ดเงินยังไงบ้างซึ่งรวมไปถึง Business Matching ด้วยอะค่ะ
ก็วันนี้เราคิดว่าเราน่าจะมีคนเข้าร่วมงานเราเนี่ยประมาณ 30,000 คนนะครับ Business Matching เนี่ยเพิ่งเริ่มไปวันหนึ่งก็ได้มาประมาณ70กว่าล้านนะครับ77ล้านหรือไงนะครับแล้วก็เราคาดหวังว่า4วันนี้นะครับจากสิ่งที่เราร่วมมือกันเนี่ยเราคิดว่าเราจะทำเงินได้ประมาณ300กว่าล้านซึ่งใน4วันที่ชาวบ้านมีโอกาสได้มาขายนะครับ ประมาณ300กว่าล้านเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าประทับใจและผมว่าสิ่งสำคัญมากกว่าเงินที่เขาได้รับคือเขาได้รับโอกาสและได้รับ เงื่อนไขโอกาสในการที่จะนำเอาสติปัญญาความคิดของเขามาให้โลกได้รับรู้ให้คนในเมืองได้รับรู้แล้วก็จะช่วยกับการดำรงชีวิตเขาได้ดีขึ้น
โอเคสำหรับน้องๆที่มาร่วมงานทั้งน้องฟรีนและน้องเบครู้สึกไงบ้างคะกับงานในครั้งนี้
หนูก่อน
รู้สึกไงบ้างครับ
เบคกี้ก่อนได้ลูก
หนูก่อนนะโอเคก็ตื่นเต้นมากๆแล้วค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็เหมือนที่หนูบอกเมื่อกี้ที่ว่าเดินผ่านบูธอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ได้เห็นสิ่งใหม่ๆเยอะมากๆเพราะว่าจริงๆไม่ได้มีเวลามาเดินช็อปหรืออะไรเยอะเลยค่ะแต่ว่าพอเห็นแล้วรู้สึกว่าว้าวแบบว่าเราเติบโตมาเรื่อยๆแบบว่าไทยก็เติบโตเรื่อยๆด้วยแล้วมีแบบว่าของที่เข้าทางวัยรุ่นเยอะขึ้นด้วยทั้งสุขภาพทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็มันเป็นของที่รู้สึกว่าทุกคนใช้ได้ในทุกๆวัน แค่ลองเปิดใจแล้วลองใช้ดูอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไรแต่ว่าอยากให้ลองมาใช้ดูค่ะใช่
ใช่สำหรับฟรีนก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่ตอนถ่ายทำซีรีส์แล้ว พอได้มาเดินดูช็อปของพี่ๆแต่ละคนใช่ไหมคะเราก็รู้สึกว่าตั้งแต่เด็กอะรู้จักสินค้าบางอย่างบ้างอยู่แล้ว แล้วพอวันนี้ได้มาเห็นอีกครั้งรู้สึกว่า ประเทศไทยได้พัฒนาสิ่งนี้ให้เข้ากับเทรนด์วัยรุ่นมากขึ้นแล้วมันเข้าถึงง่ายมากๆเลยค่ะ
ก็ต้องขอบคุณน้องทั้งสองนะครับที่ร่วมงาน
ค่ะ
และก็ให้ความสนับสนุนกระทรวงพาณิชย์
ขอบคุณค่ะ
ในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถก้าวไปสู่โลกได้ คราวนี้เป็นการก้าวเข้าไปสู่โลกที่เป็นสมัยใหม่ที่กำลังเป็นสิ่งที่โลกเขาต้องการก็คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนและเรากำลังเอาสินค้าเหล่านี้ซึ่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชนบทเห็นความสำคัญในการทำให้โลกของเรายังเป็นโลกที่น่าอยู่ทุกๆคนสินค้าทั้งหมดเป็นสินค้าชุมชนและเป็นสินค้ารักษาโลกนะครับในการที่ทำให้โลกแข็งแรงขึ้น
สุดท้ายอยากให้ท่าน
แล้วก็เราได้เอาไปส่วนหนึ่งไปอยู่ในหนังเรื่องปิ่นภักดิ์ซึ่งก็ได้เอาสิ่งต่างๆที่ชาวบ้านมีอยู่ใช้โอกาสโดยไม่ได้มีเงินทองอะไรแต่ได้โอกาสในการที่จะทำให้สินค้าเขาเติบโตไปได้แข็งแรง
สุดท้ายอยากให้ท่านฝากเชิญชวนหน่อยค่ะสำหรับการจัดงานมีวันไหนถึงวันไหนยังไงคะ
เราจัด4วันนะครับวันนี้เป็นวันที่2นะครับอีก2วันคือเสาร์อาทิตย์นะครับซึ่งเป็นโอกาสที่ดีนะครับอยากให้มีโอกาสได้มาเดินชมได้ความรู้สึกที่ดีๆแล้วก็ได้มีส่วนสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนที่ยากลำบากในชนบทสามารถที่จะเติบโตแข็งแรงได้แล้วที่สำคัญเป็นการเติบโตของเศรษฐกิจฐานรากที่จะทำให้ประเทศเราพ้นจากวิกฤตได้มากขึ้นประชาชนจะอยู่ดีกินดีมากขึ้นอยากให้มากันเยอะๆครับเสาร์อาทิตย์เปิดตลอดนะครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญสัมภาษณ์ดาราต่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับสวัสดีครับ
พี่น้องพี่แป๊บนึงนะลูก
เชิญเลยเชิญเลย
ขออนุญาตนะครับ
ได้เลยครับ
ดาราใหญ่ค่ะดาราใหญ่ เอาไปทางนู้นใช่ไหมคะโอเคทางนู้นได้
ปิ่นพัก
ต้อง มาวันนั้น
ฮะ
โอเคมาไปเลยนะ
ได
อ่ะ
้
ค่ะ
วันนั้นที่ไปที่เนี่ยตรงที่
อ่ะหลังจากปล่อยตัวอย่างไป4 วันทะลุล้านวิวแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึก
ค่ะ โห
ไวกว่าที่คิด
ไวกว่าที่คิดเยอะ
ใช
มากๆค่ะ
่เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เรารู้สึกว่าพวกเราก็ตื่นเต้นกับการปล่อย pilot ครั้งนี้เหมือนกัน เพราะว่า จะเป็นยังไงนะเพราะ
feedback ทุกอย่าง
ใช่เพราะว่ามันเป็นตัว pilot ที่เราถ่ายกันไว้นานมากๆแล้วด้วยใช่
ประมาณ8 เดือนที่แล้ว
อืม
เออ
แทบไม่ได้เอาสิ่งที่ถ่ายจริงๆมาใส่เลยค่ะ
อืม
ใช่ ส่วนใหญ่ก็เป็นใน pilot แล้วก็ตอนนั้นก็ยังไม่ชินกับบท หรือว่ายังไม่มันเป็นวันแรกของการถ่ายเลยค่ะ ตอนนั้นใช่ค่ะ
ใช่
เราได้ชมตัว pilot แล้วรู้สึกยังไงบ้างหลังจากที่มันขรุขระมาบ้าง
ว้าว ว้าวเลยสวย
สวยรู้สึกว่าภาพสวยมากค่ะ
ภาพสวย mood สวยค่ะ เป็นรู้สึกว่ามันเป็น period จริง ๆ แล้วก็พอยิ่งมีเพลงของพี่เสียงของพี่แก้มมาอีก มันก็ยิ่งแบบ อลังการงานสร้างมากใช่ค่ะ
หลายคนก็คือชื่นชมรอชมแบบว่าพูดเป็นคำเดียวกันว่ารอชมแล้วใช่ไหม
มาชม
ก็อยากให้ทุกคนได้ชมแล้ว เพราะว่า ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทั้งทีมงานนักแสดงตั้งใจมาก ๆในการทำ
คนใช่ค่ะ
เนาะ
รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ดูเนื้อเรื่องน่ารักมากๆ แล้วก็มีความเป็นไทยเยอะ
ใช
มากๆเหมือน่กัน แล้วก็ทุกคนตั้งใจมากๆค่ะ
เพราะเวลาถ่ายทำค่อนข้างนานเพราะมันจะต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เรื่องหมวกเนี่ยมันรู้สึกไงบ้างกับช่วงเวลาที่มันผ่านมา กว่าจะมาสำเร็จวันเนี้ย
หกล้มอยู่
ผ่านไปได้ไงอ่ะ
สะดุดนิดนึง
สะดุดนิดนึง
ทางขรุขระ
ขรุขระนิดนึง รู้สึกว่า ยากมากสำหรับทุกคนทุกตัวละครที่เกิดขึ้นในซีรีส์ทั้งชุดสถานที่ ทุกเซตที่เราถ่ายทำมันแบบ ต้องถูกเซตใหม่หมด่เลยให้เป็นพีเรียดก็ภาษาก็ยากค่ะ
ใช เหมือนซีนจะเท่านี้แต่ว่ากลายเป็นว่าเท่านี้เพราะว่าแบบว่ารายละเอียดเยอะเยอะมากๆค่ะ
อืม รายละเอียดเยอะ
แล้วก็คือ dialogue แค่ประมาณหน้าเดียวแต่ว่าขยายแล้วได้ประมาณสี่หน้าเพราะว่า
ในเรื่องของภาษา
อ๋อประมาณนั้น
องค์ประกอบเยอะ
จริงๆประมาณนั้นแหละค่ะ
เออแล้วอย่างเรื่องภาษาวันนี้เป็นไงบ้างเราพูดชัดมากขึ้นแบบว่าดูอย่างแบบ
ว่าเออเรื่อง รา ราชาศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมันยากเลย
มากยากมาก
ยาก ยาก
ภาษา
ค่ะ
มาก
พีเรียดอ่ะ
ยากมากค่ะ
เออ
ยากยากที่สุดแล้ว <laughs> สำหรับ
เรียนถึงขั้นเรียนจริงจังเลยใช่ไหม
อะไรนะคะ
ต้องไปเรียนต้องไปแบบว่าฝึกพูดอยู่นานไหม
ไม่มีการเรียนเลยค่ะ คือจะเป็นการว่าอ่านบทอ่านบทอ่านบทแล้วก็มีถาม acting coach นิดนึงถามผู้กำกับว่าแบบอันนี้ยังไงค่ะใช่
ไม่งั้นพี่ถามแล้วทั้งสองคนมีคำที่มันติดปากหรือว่าคำที่รู้สึกว่ามันยากมันออกเสียงไม่ได้สักที
อย่างไรเสีย
ที่พูดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ที่รู้สึกว่ามันรอเรือไม่มาอะไรมุกก็ไม่ได้
อ๋อ
หนูมีสองคำที่รู้สึกว่าเอ้ยเธอ
อุ๊ยหนู
ไม่
เอ้าหนูย้อนยุคปะเนี่ย
เออไปเอาใหม่กลับมาก่อนกลับมาก่อน
กรรมการ
หนู
อ๋อ
มีสอง
บ๊ายบาย
bye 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 กัน เอาส่งเอา
อ๋อหนู
bye bye เออโอเคจ้า
เออ
อ๋อหนูเหรอหนูเหรอ
เออหนูเอาใหม่เอาใหม่หนูเออกลับมาก่อน
อ่ะ อ่ะกลับมาค่ะสองคำที่หนูติดปาก
หนูมีสองคำที่ติด
อ่าฮะ
ก็คือนิ้วหญิง
อ๋อ
นิ้วหญิง
กับนิ้วหญิงกับเย้าหญิง
เหยาหญิง
อ่ะนิ้วหญิงแปลว่า
นิ้วหญิง
นิ้วของหญิง
ก็คือนิ้ว
เขาจะพูดรวบแบบคำว่านิ้วหญิงเย้า
อ่า
เออใช่ใช่
หญิง แล้วพอมันเป็นประโยคที่ต้องพูดยาวๆอ่ะน้องฟินพูดไม่ได้
ตัดเลยปะ
เพราะว่า
ชาเย้าเย้าหนิงยิ่งนิ้วหญิงอะไร
ถ้าแยกออกมาเป็นภาษาไทยมันก็คือนิ้วกับ
ไม่รู้ นิ้วของหญิงใช่
ผู้หญิงใช่ไหมก็หญิง
แต่พอมันเป็นในด้วยกัน
พอมันไปด้วยกันแล้วพอมันอยู่ใน dialogue ที่ยาวอ่ะหนูจะขอพ่วงกับว่าแบบหนูขอไม่พูดคำนี้ค่ะ
เอาถ้าไม่พูดคำว่านิ้วหญิงก็พูดอะไรนิ้วของหญิงเหรอหรือ
นิ้วอย่าทำนิ้วของหญิงสิคะอะไรอย่างเงี้ยขอคำขั้นหน่อยเพราะมันยากมาก
อนุมัติไหมอนุมัติไหมหรือว่า
ได้ค่ะเพราะว่า
ยากจริง
มันติดจริงๆ
เอาเหรอแสดงว่าประโยคมันค่อนข้างที่จะแบบว่ายุยๆนิดนึงแล้วแบบ
ยากมันจะมียอหญิงเหมือนกันสองอันรอเรือสองอันลอลิงสองอันลอลิงและรอเรือหลายอย่าง
ใช่
อะไรและอีกคำหนึ่งอ่ะ
ควบกำเยอะ เย้าหญิง
เหยาหญิง
เย้าหญิงแปลว่า
เย้าหญิงแปลว่าอย่าล้อเล่นกับเราสิ
เหยาหญิงเหยาหญิง
อย่าล้อเล่นอย่างนั้นอะไรประมาณนั้น
อย่าล้อเล่นกับใจอะไรอย่างเงี้ย
เหยาหญิง
ใช่อย่าเย้าหญิงเล่นอย่างนั้นอะไรประมาณนั้นค่ะก็ขอพ่วงกับว่าขอไม่พูด
ครับ
ขอไปพูดแล้วขอเปลี่ยนหรือว่า
ตัดออกไปเลย
อ้าวถ้าตัดออกไปแล้วจะใช้คำไหนมาแทนความรู้สึกอ่ะ
เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำปะ
เปลี่ยนคำไปเลยอย่าแกล้งหญิง
อ๋อ
อย่าแกล้งหญิงอย่ามาเล่นกับหญิง
หรืออะไรอย่างนั้นไป
เออ
หญิงเขินนะคะอะไรประมาณนั้นไปค่ะ
อ่า อ่ะทางเราบ้าง
อ๋อทั้งหมดทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้น
เบกอะ ทั้งหมดที่เป็นคำว่า period เหรอ
เปิดมาหน้าแรก ตัดคำไหนได้นะไม่ได้สักคำก็
แป๊บนึงถ้าตัดคำไหนก็เหลือไม่เหลือบทให้แล้วนะ
ไม่เหลือ
ราชาศัพท์มันเยอะคำยากก็เยอะ
ใช่ใช่ใช่หนูรู้สึกว่ามันยากตอนที่ ยิ่งคุยกับท่านแม่เสด็จพ่ออะไรอย่างเงี้ยท่านอาโอ้โห
เขายศสูงกว่าไง
ทั้งยาวทั้งยาก
จำไหมประโยคไหนที่พอเริ่มอ่านแล้วรู้สึกว่ายังไงก็ไม่เข้าปากยังไงก็ไม่เข้าหัว
เป็นอย่างนั้นแหละค่ะแต่ว่า
ห่วงกับห่วงอะ
อ๋อใช่ห่วงกับห่วงหนู
ห่วงกับห่วง
พูดยังไงนะ
เอาห่วงหรือห่วง
ห่วงกับห่วง
ห่วงกับห่วง
ห่วงห่วงกับห่วง
เทส dialogue พูดว่าอะไรอ่ะ
ใช่ปะ สมมติว่าแบบว่า มันเป็นไงอะห่วง
หญิงสมมติหนูสมมติให้หญิงอันนี้ห่วงนะคะแต่จะกลายเป็นอันนี้ห่วงนะคะห่วงอะไร
อันนิน
อะไรประมาณนั้นมันยาก
เพราะไม่รู้ทำไมพูดไม่ได้แต่มันเหมือนแบบว่าคือถ้าสมมติว่าพูดในไม่มี sentence อะได้อยู่แต่พอพูดใน sentence ปุ๊บ ไม่ได้แล้ว
อ้าวแล้วเบคมีวิธียังไงให้มันเข้าใจกับคำที่เขาเขียนมาในบทอ่ะ
ในนั้นใช่ไหมก็ อ่านวงกลมแบ่งประโยคแล้วก็ search Google
โอ้
ถ้า Google ยังไม่ช่วยเราก็ค่อยไปหาผู้กำกับหรือใครก็ได้ <laughs> ที่แบบว่าช่วยเราได้
อืมอืมอืม
ใช่แล้วก็แต่ว่าพอช่วงนั้นอะที่พูดหลายๆแบบว่า after week after week อะเป็น8 เดือนอะก็เริ่มเข้าปากแล้วพอแบบคิวลางๆ kind of นะนิดนึง
ก็เลยเริ่มเป็นหญิงในวังบ้างแล้ว เออ
นิดนึง
จริงๆจริงๆพอพูดผิดมีสะกิดกันไหมว่ามันงงๆยังไงน่าจะอย่างนี้เหรอ
น่าจะออกเลยค่ะถ้าสมมติว่าพูดผิดแบบว่า
อยู่ในซีนก็จะแบบเล่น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 ตามบทไปพอพูดผิดก็
เออ
ใช่เหรอวะ
เอ๊ะ
ใช่เหรอ
แล้วก็จะแบบ
เอ๊ะใช่ไหมนะ
ฮะ
เออ
ไม่ใช่
ใช่แล้วก็จะถามผู้ช่วยผู้กำกับคนหนึ่งว่า
พูดว่าอะไรนะ
มาบทอะไรนะคะ
จริงๆแล้วพอมันมาพอเขาบอกว่าผ่านแล้วเรามาดูในมอนิเตอร์ไหมว่าเราเป็นยังไงบ้างสองคนกับการ
ประมาณนั้น
period ของเราครั้งแรก
ไม่ ทุกซีนไม่สามารถ
ส่วนใหญ่ฟรีนจะดู part ดราม่า
อืม
ซะเยอะ ที่หนูต้องวิ่งไปดูหน้ามอนิเตอร์ว่าแบบ
เป็นไง
เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่าถ้าผ่านเรื่องนี้ไป skill การแสดงเราก็คือ up level แล้ว
หวังว่า
หวังว่า
ทำไมเขาว่าหวังว่าอะไร
หวังว่า
ทำไมอ่ะเพราะมันแตกต่างจากยูเรนัสเลยนะ
หวังว่าเพราะว่า ก็ณช่วงเวลานั้นทำเต็มที่แล้วค่ะ
หนูว่าทุกเรื่องอ่ะจะมีความท้าทายของทุกเรื่องก็อาจจะก็อาจจะยากเหมือนเดิม
อืม
แต่อย่างสองเรื่องที่เราเล่นเรากดดันมาด้วยความที่โปรเจกต์มันค่อนข้างลงทุนสูงมาก
แต่ก็ท้าทายดี อืม
กดดันทุกเรื่องเลย
น่าจริงค่ะกดดันทุกเรื่อง
กดดันคนละแบบ
บีบมือกันยังไง เธออย่าทิ้งฉันนะเธอ
บีบมือกันยังไง
พยักหน้าพอเหรอ
มองหน้าแค่นี้
สู้
อะไรอย่างนั้นพอ
แค่นี้พอ
สู้
ใช่
แสดงว่าคือตอนนี้แค่มองหน้ารู้เลยว่า
มองตาก็รู้เลย
สู้
อืม
เออ
ทำอะไรไม่ได้สู้
ใช่
เออแล้วอย่างถ้ามันเป็นพีเรียดฉาก NC หรือฉากโรแมนติกมันจะเป็นประมาณไหนคนก็จะคิดภาพแบบเพราะมันยังมันได้แค่มองตามันได้แค่แบบ
อ่า อ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวก็รู้
เขาบอกว่า EP 1คือที่สุดของฟรีนเบคเลย
มันเริ่มแล้วเหรอแค่ EP 1 มันเริ่มแล้วเหรอ
EP 1 เหรอ
EP 1น่ารักก็ตาย
EP นะหนึ่งน่ารักย
น่ารักสดใสัเป็นเด็กมัดแกะไปเที่ยวสวนสนุกเอ้ยไม่ใช่สวนสนุกอะไรวะงานวัด
ง งานวัด
เชื่อได้ใช่ไหมอันนี้เชื่อได้
เชื่อได้เชื่อได้ค่ะเชื่อได้เชื่อได้
แต่เห็นซีนปิดกล้องก็คือแบบ
ปิดกล้องเหรอ
ก็
ซีนสุดท้าย
ปิด ปิดกล้อง EP ท้ายๆแล้ว
อ๋อ อืม เป็นใครเป็นอะไรว่าไป
แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะมีบวงสรวงอีกทีหนึ่งใช่ไหม เราพูดว่า on air ได้ยังพูดวัน
ประกาศหรือยัง
on air ได้เลยพูดได้แล้ว
ใช่วัน on air พูดได้บุ๊กผมไม่รู้
แต่ว่าบุญสงพูดไม่ได้
มึงยังไงเวิร์กพอยต์มึงยังไง
อ่ะพูด อ่านอย่างนี้ อ่ะขอโทษขอโทษขอโทษ ไปแล้ว ไปต่อไปต่อ
ไปต่อ
วัน on air ใช่ไหมคะ
อ่ะเขาพูดได้วัน on air แล้วหลายคนก็คือหาว่าได้ที่ไหนที่ไหนอ่ะพูดได้เลยลูก
อ่า
ค่ะ
วัน on air ก็คือ 4 สิงหาใช่ทางช่องทาง
4 สิงหา
Workpoint ค่ะ ก็ไวมากได้ดูไวมาก ไวกว่าที่พวกเราคิด
ไวไวกว่าที่คิดแบบเร็วเร็วมากจริงๆแบบ
อืม อีกเดือนหนึ่งก็ได้ดูแล้ว
พร้อมไหมคะทุกคน
ว้าวว้าวแน่นอนบอกเลยใช่ไหมเรื่องนี้
ว้าวแน่นอนค่ะ
เราแน่นอนค่ะน่าจะ
น่าจะ
ครบรสเหมือนเดิมมีทุกแบบว่าเหมือน
อืม
roller coaster เหมือนเดิมค่ะ
น่าจะเป็นอะไรใหม่ ๆ ที่ทุกคนรอดู
อ่า
เรารู้สึกไงดีใจแค่ไหนแฟนๆยัง support ตามไปโหวตทุกที่จนเราได้รางวัลแบบ
โอ้
เออเขาแล้วเขายังรอติดตามผลงานเราเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากแบบว่าเขาเป็นกำลังใจให้เราตลอดเวลาแม้ว่าจะผลงานเล็กผลงานใหญ่ทุกอย่างเลยเขาจะคอยแบบว่าเอออยู่ตรงนี้นะ support นะอยู่ข้างๆนะก็มันทำให้เราอยากสร้างผลงานดีๆให้เขาได้ดู
รู้สึก เขาเป็นกำลังใจให้เราทุกวันในการที่จะออกมาทำอะไรก็ตามแบบงานวันนี้หรือว่างานอื่น
ใช่
ๆ ที่เขารอ support เราในทุกๆงาน รู้สึกว่าดีใจแล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆที่มีทุกคนอยู่ข้างๆ แล้วก็อบอุ่นเสมอเลยค่ะ แล้วก็ยินดีที่ถูกรักเสมอค่ะ
โอเคค่ะก็คือปิดพักก่อนแล้วยูเรนัสปลายปีปีหน้า
ยูเรนัส4เอ้ย4 กรกฎาคมที่จะถึง
4 July ค่ะ
อ๋อก็คือกรกฎาสิงหา
ใช่เดือนเดียว
ก็คือ ดูกันจะเบื่อเลยครึ่งปีหลังเป็นของเรา
กเออใช่กรกฎาสิงหา
อย่าเบื่อสิคะคุณพี่
ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เบื่อ
ก็คือครึ่งปีหลังฟรีนเบคก็คือเหมาหมด
อย่าเพิ่งเบื่อ เพราะว่าตอนช่วงปีแรก เราอยู่ในกองถ่ายอย่างเดียวใช
นี่ไงเราร้อนร้อนแล้วร้อน
่ เจอแล้วเจอแล้ว
ครึ่งปีหลังเป็นของเราแล้วนะ โอเคขอบคุณค่ะ insert กันลูก
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
insert หน่อยค่ะ
อ่ะสองคนก็พี่ออฟลูกนึงนี่หนูนี่ลูกหนึ่งสอง
อ๋อ
insert แบบ23เลยก็ได้ค่ะ
โอเคจ้าเก่งมากจ้า23 จ้า
ขอบคุณครับ
อยู่กับสอง
กล้องไหนคะ
แม่ล่วงมาแล้ว
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก
ได้ไหม
อ่ะถ่ายต่อไปลูก
โอเค
ไปเลยค่ะ
ตรงไหน
แดง มันแดง
รอแส
ภาษาไม่กลัวกันค่ะ
ขนาดสีแดงมันก็ยังสวยขนาดนี้นะ เออ ยังรอแสงอะว้าวเลยแบบ EP 1ว้าวแน่
เป็นแบงค์ฝั่งนี้ด้วยเอาหน้าแดงอีกแล้ว เปิดหล่อหน้าแดงอีกแล้ว
ตรงกลางก่อนก็ได้ลูกตรงกลางก่อนเราตรงกลางก่อนก็ได้ลูกแม่สุดท้าย
จ้าแม่ได้ทุกคนจ้า